การบริหารคนมาหลาย
มันคือเลยเทศบาลไปหรอกหัวหน้า
ก็มีความสุขในการทำงานนะครับถือว่า ทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อประเทศชาติ มีความสุขกับธรรมชาติ ที่หาทางปลูกต้นไม้เป็นธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติ อันที่สองมีส่วนร่วมในการพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองเป็นโอกาสนะครับ เรามีวิสัยทัศน์ว่าน้ำไหลไฟสว่างทางดี มีอาชีพเป็นคนดีมีความสุขนะครับซึ่ง วิสัยทัศน์นี้มันจะคุมทั้งหมดราชการนะครับพนักงานราชการ ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเห็นความตั้งใจของพวกเรานะครับที่เข้ามานะครับ นะครับมันเป็นนายกเทศบาลเนี่ยจะแบ่ง เงินตามระดับรายได้ของ ของของของเทศบาลนะครับว่ารายได้ปีนี้เท่าไหร่ก็จะแบ่งเกรด A เราไปเป็นเกรดนะครับอันนี้ก็อยู่ระดับกลางก็คือ เงินเดือนนายกนี่จะสามสามหมื่นเจ็ดนะครับรองนายกนี่สองหมื่นเอ็ด สองหมื่นเอ็ด ตอนนี้ก็จะมีอยู่
ที่อบต
สองหมู่บ้านก็คือหมู่บ้านนาแก้วกับหมู่บ้านกอกหมู่บ้านนาแก้วเนี่ยจะมีสามหมู่ หมู่บ้านกอกจะมีสามหมู่เช่นเดียวกันนะครับซึ่ง เป็นตำบลที่เรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักประชากร สามพันห้าร้อย ครับที่มีสิทธิเลือกตั้งนะครับ ตอนนี้ก็ สี่พัน กว่าๆนะครับจำไม่ได้ว่าสี่ อันดับแรกตอนนี้ของบ้านกอกนี่ขาดน้ำน้ำใต้ดินน้ำบาดาลไม่สามารถที่จะสูบขึ้นมาทำน้ำบาดาลได้
น้ำเค็มไหม
เป็นลึกลงไปขนาดไหนก็ไม่ได้
เค็มไหม
มันเป็นไม่เค็มแต่มันเป็นตะกรัน สี
เหลือง
เหลืองกับสีเหลืองๆนะครับไม่ได้ไม่สามารถทำได้ใช้ใช้น้ำผิวดินของ อ่าห้วย น้ำก่ำนะครับห้วยน้ำก่ำเนี่ยมันเป็น ดินคล้ายๆดินที่ทับทับถมกันมาประมาณสามเมตรต้องเอาดินนี้ออก เพื่อจะทำน้ำเพื่อถึงทรายนะครับถึงจะเอาน้ำมาใช้ได้ตอนนี้เราก็ขุดลอกเป็นบางส่วน นะแต่น้ำก็ยังยังไม่สะอาดพอ เราเรื่องน้ำแล้วก็มาเรื่องไฟ ก็เรามี เรามีไฟนะครับก็คือไฟเกษตร ถึงบ้านทุกครัวเรือน เราเราก็ดำเนินการแล้วปีนี้ก็เข้ามาดำเนินการโดยความร่วมมือของ ไฟฟ้าวันนี้ไฟฟ้าก็มีงบมาหลายสิบล้านนะครับจะมาสนับสนุน ไปอยู่เป็นผอ.เรียนมัธยมก็ได้เห็นเปรียบเทียบได้ดู ว่าจะพัฒนาอย่างไรนะครับซึ่งบ้านนาแก้วกับบ้านกอกมัธยมอยู่ ขยายโอกาสอยู่ใกล้กันห่างกันไม่ถึงกิโลนะครับแปดร้อยเมตร เพราะฉะนั้นก็เลยจะมาส่งเสริมในเรื่องคนดีเนี่ยจะช่วย แล้วก็มีความสุข เด็กอายุตั้งแต่สองขวบนะครับ ใช้แรกเกิดเลยก็ได้ครับแรกเกิดจนถึงสิบห้าปี นะซึ่งเป็น วัยที่เราจะส่งเสริมได้ส่วนวัยรุ่นก็จัดอีกอย่างหนึ่งเป็นเป็นเป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับด้านกีฬาก็ส่งเสริม ในตอนเช้ามานี่ตื่นตั้งแต่ตีสามครึ่ง มาเข้าห้องน้ำเสร็จปั๊บตีสี่ก็เริ่มเล่นไลน์ ไลน์เสร็จปั๊บประมาณยี่สิบนาที ก็ออกเดินนะครับเดินประมาณหนึ่งชั่วโมง เดินประมาณหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วก็มา เตรียม ต้องอาน้ำร้อนเอาไว้แล้วก็มาลวกไข่นะครับไข่เนี่ยกินสองลูกสองฟอง หรือหนึ่งฟองก็สลับกันไป กินถ้าทำได้อย่างนี้นะโอเคครับ อาจจะห่างบ้าง จะในในในรุ่นไปกินกาแฟก็ไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่เพราะว่าภาระงานตอนเช้ามาก็ไปสวน ก็ขอบคุณครับทุกท่านที่เป็นห่วงแล้วก็คอยให้กำลังใจนะครับกลุ่มของเราก็เป็นลักษณะนี้ นะครับก็ขอชื่นชม หาสิ่งไหนที่ทำแล้วมีความสุขทำเลยครับ
กดติดตาม หรือ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ